สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อูโตต้าเจริญค้านะคะเฮดในสิ่งที่เชื่อ เชื่อในสิ่งที่เฮดนะคะ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะพรุ่งนี้อูจะมาปล่อยรถให้น้องน้ำนะคะ จะเป็นรุ่นไหนมาดูกันนะคะ รุ่นที่คุณลูกค้าต้องรู้แน่นอน เพราะว่ามันจะเป็นรุ่นตัวเตี้ยหน้าหล่อ ลูกค้าต้องทายถูกอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าไงมาชมกันนะคะ ตัว Z Edition นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว Z Edition นะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ ตัวนี้ 2.4J ราคาอยู่ที่ 600,000 บาทนะคะพรุ่งนี้อูจะเตรียมตัวส่งมอบรถให้น้องนะนี้นะคะ จะมาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีดำนะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมทำให้ดูสปอร์ตดูนะคะของ Z Edition จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้คุณลูกค้าอยู่แล้วนะคะ เพื่อเวลาขับรถจะได้ขับขี่อย่างปลอดภัยนะคะ กระจกมองข้างนะ กระจกมองข้างสามารถพับเก็บได้นะคะ ตัวนี้แล้วแต่ทัศนะในการมองเห็นเลย คุณลูกค้าสามารถพับเก็บได้เลย ส่วนมือเปิดนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ จะตัดกับตัวรถ ตัวนี้มาพร้อมกับซุ้มล้อนะคะ ที่ไว้เวลารองรับนะคะ ที่ลูกค้าจะตกแต่งซุ้มล้อได้เลยนะคะ ก็คือจะใส่ลายล้อใส่ล้อแม็กได้เลย ตัวซุ้มล้อไว้รองรับ และที่ขาดไม่ได้คืออีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวด้านท้ายนะคะ จะเขียนว่า Z Edition ค่ะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ดวงใหญ่นะคะ จะมองเห็นชัดเจนนะคะ เวลาเบรกรถกระทันหัน แล้วก็จะมีตัวไล่ฝ้าให้คุณลูกค้าด้วย จะมีทั้งไล่ฝ้าหน้าแล้วก็ไล่ฝ้าหลังให้คุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในของตัวรถกันนะคะ อันนี้อูแถมกันสาดให้น้องเขาด้วยนะคะไปชมตัวรถกัน สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ เครื่องเล่นเสียงรองรับบลูทูธได้นะคะ ต่อ MP3 ได้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ไฟนะคะ เวลาเปิดนี้นะคะ แล้วก็มาดูความกว้างกันนะคะ อันนี้อูเปิดประตูแหละ เห็นไหมคะ ความกว้างเนี่ยคุณลูกค้านั่งได้เลย แล้วก็นั่งสบายมากด้วยพวงมาลัยสามารถปรับได้4ระดับนะคะ แล้วแต่สรีระของลูกค้าได้เลยนะคะ กระจกไฟฟ้าก็พับเก็บได้ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะที่วางแก้วน้ำแล้วก็มีลำโพงให้ ต้องขอบคุณน้องน้ำมากเลยนะคะ ลูกค้าจากเพจนะคะ ที่ให้อูรับใช้นะคะ ที่คิดจะซื้อรถโตโยต้าแล้วคิดถึงอูโตโยต้าราชบุรีนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ที่ไม่ต้องบอกเลยคือส่วนลดเยอะ เราจะสู้โควิดไปด้วยกันนะคะ ส่วนลดจะเยอะมากเลย ขอบพระคุณนะคะที่ให้อูรับใช้นะคะ อย่าลืมนะคะ ติดต่ออูมาได้เลย 0994162929 นะคะ เราจะสู้โควิดไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่น ส่วนลดเยอะกระจายมากเลยนะคะ ส่วนลดเยอะมากๆ ดูจากสายตาอูบ่งบอกมากว่ามันลดเยอะจริงๆ ถ้าคุณลูกค้าซื้อช่วงนี้นะคะ เราก็จะสู้โควิดไปด้วยกันนะคะ ถ้าไงอย่าลืมติดต่ออูนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์แล้วก็กดติดตามอูด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้อูด้วย ขอบพระคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ